สวัสดีทุกคนค่ะ มาพรวนดินใส่ปุ๋ยดีกว่านะคะ ทุกคนทุกปีคือเงาะป้านันอะเวลานี้ช่วงนี้คือเขาจะออกดอกแล้วนะ แต่ปีนี้น้องยังไม่ออกดอกเลย เพราะว่าป้านันก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้มีอยู่อีกสองต้นนะ มีต้นเงาะกับไออะโวคาโดนะคะอะโวคาโดเขาก็ต้องออกดอกละแต่ยังไม่ออกดอกเลย เดี๋ยวป้านันจะ ใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย งดน้ำหรือว่าอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เดี๋ยวป้านันทำขุด รอบๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำไปอีกรอบนึงก่อนนะคะ ทุกคน ค่ะ เดี๋ยวป้านันจะทำไอ้นี้ก่อนเนาะ ดูน้องยังไม่ออกดอกเลยอะ่ะ เออ น่าสงสารเธอมากเลยดูสิ ทุกปีน้องจะออกดอกแล้วนะ ปีนี้ลำต้นก็ใหญ่นะคะ ใหญ่ขึ้นเยอะนะ แต่น้องยังไม่ออกอะ่ะ ยังไม่ออกดอกอะค่ะ ทุกคน ค่ะ มาดูกัน เดี๋ยววันนั้นทำไอ้นี้เนาะ ทำใส่ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดให้น้องด้วยนะคะ ทุกคน ขุดดินกันค่ะทุกคน โอ้ โอ้ย เป็นเรื่องละ เป็นเรื่องแล้วทุกคน หักค่ะ นี่ไปได้จอบเด็กมานะคะ เหลืออันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ถ้าอันนี้หักอีกก็คือไม่มีใช้แล้วนะ เหลืออันสุดท้ายแล้ว ปุ๋ยเม็ดค่ะ ปุ๋ยเม็ดจะเป็นปุ๋ยสีขาวกับปุ๋ยสีสีฟ้านะคะ ให้มันใส่นิดหน่อยนะ ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะคะ ต้องใส่ให้น้องเหมือนกัน แค่นี้แหละ ให้น้องออกลูกเนาะ ให้น้องออกดอกนะคะ ทุกคน แค่ ก็เอาขี้วัวใส่ ขี้วัวเหลือแค่กระสอบเดียวแล้ว มันยังไม่ได้ไปทุบมาอีกเลย ยังไม่ได้ไปซื้อมาอีกเลยนะคะ ไกลมากที่ซื้อขี้วัวก็ ที่ซื้อขี้วัวก็ไกลมากนะคะ ต้องใส่ให้ทั่วๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวใบไม้พวกนี้จะได้เน่าไปด้วยกันนะคะทุกคน โอเค ใส่เสร็จไปแล้วเนาะ ไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกกับ กับปุ๋ยเม็ดนะคะ เดี๋ยววันนั้นเอาน้ำค่ะ ทีนี้ก็ อี เอ็ม นะคะ เดี๋ยวผสมน้ำแล้วก็เอาราดก่อนนะคะ เอาราดวงรอบๆต้นก่อน แล้วก็เราก็ค่อยเอาน้ำเปล่ารดอีกทีนึงให้ชุ่มๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่น้ำก่อนใส่น้ำให้น้องเต็มกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาราดตรงนี้เนาะ ราดให้เต็มแล้วก็เราก็ค่อยเอาน้ำเปล่าราดให้ชุ่มๆอีกทีนึงนะคะอันนี้ยังไม่ค่อยมีใบไม้เลยนะ ป้านันไม่ได้หอบมาใส่ ถ้าจะหอบใบไม้มาใส่ก็ได้นะคะ ใบไม้แห้งนะคะทุกคนก็รดน้ำเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะ รดน้ำเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ถ้ารดน้ำเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านันว่างๆก่อนล้างใบเขาก่อน ล้างใบให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ล้างยอดเขาด้วยนะคะ ล้างก่อนล้างที่เขาจะออกดอกนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พอแค่นี้นะ ขอบคุณค่ะ